ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
มันน่าทานทุกอย่างแหละครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
<laughs> พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร มึงไปเอาเบียร์มาขวดสิ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเย็นแน่แน่ มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว